ทำไม ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมไม่ดูแลตัวเอง บีบลอง ครีมพิษงู สูตรลดริ้วรอย ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ ดูตึงกระชับ และกระจ่างใส สวย เลิศ พร้อม บีบลอง ครีมพิษงู พ่นความสวย สยบทุกสายตา
บีบลองครีมพิษงูสูตรลดริ้วรอย สั่งซื้อโทร 0865195000
มาเลยจ้ะน้องใบเฟิร์นจ้า นั่งนี่นะนั่งนี่นะนั่งนี่นะ
ขอบคุณค่ะพี่วอก
แต่ถ้านั่งตรงนี้ไม่สบายพี่แนะนำให้เข้ามานั่งในใจพี่
ชวนใบเฟิร์นไปนั่งในใจแบบเนี้ยแน่ใจแล้วนะคะว่าไม่มีใครนั่งอยู่
จะมีใครนั่งนะจ๊ะพี่บอกแล้วนะว่าแฟนพี่เพิ่งตายก่อนตายแฟนพี่ยังบอกอยู่เลยนะว่าพี่วอกคะแฟนคนสุดท้ายของพี่จะต้องชื่อว่าใบเฟิร์นนะคะไอ้ นี่หามาทั้งชีวิตเลยนะกว่าจะเจอเนี่ยก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาจีบพี่ชื่อใบหนาดพี่บอกไม่ได้หรอกแฟนพี่ต้องชื่อใบเฟิร์นขืนชื่อใบหนาดเดี๋ยวมาเกี่ยวไส้พี่ เดี๋ยวพี่ไปสั่งกาแฟให้กินนะจ๊ะ
ค่ะ
น้อง ลาเต้เย็น2 แก้วนะ
เอากาแฟไหมชมพู
ขอเป็นน้ำส้มคั้นดีกว่า กินกาแฟเยอะๆเดี๋ยวนอนไม่หลับอะนอนดึกมากๆนี่นะหน้าก็จะแก่เร็ว แล้วเดี๋ยวพี่วองเนี่ยก็จะแอบไปมีกิ๊กเป็นเด็กอ้อ
ตกลงเอาน้ำส้มนะ
อืมเออ นั่งตรงนู้นนะ
ได้เลย เอากาแฟกับน้ำส้มนะคะ
ได้ครับ
เยียบเยียบ ไหนบอกไปทำบุญไหว้พระต่างจังหวัดมาโผล่นี่ได้ไงวะเอาไงดีวะคิด
ชมพู ถ้าเธอกลัวหน้าแกมีริ้วรอยก่อนวัย ลองแชร์นี้ดูไหม
อะไรหรอ
นี่บีบลอง ครีมพิษงู สูตรลดริ้วรอย ช่วยบำรุงผิวให้ดูตึงกระชับ จะได้ไม่ดูแก่ก่อนวัย แถมยังช่วยให้ดูผิวกระจ่างใสวิ่งวิ่งเลยนะ
ครีมพิษงู ทำมาจากพิษงูจริงๆหรอ
เปล่า แค่มีสารสังเคราะห์เลียนแบบจากพิษงูเฉยๆ
อ๋อ ก็นึกว่าทำมาจากพิษงูจริงๆแหมถ้าพี่วอกเนี่ยนะ เจ้าชู้หรือว่าหัวงูขึ้นมา ฉันจะได้จับรีดพิษเอามาทำครีมให้เข็ดเลยดีไหม
ขอโทษนะครับ
อ๋อคิดออกแล้ว น้องวางก่อน นี่ ไปถามพ่อครัวพี่หน่อยว่าวันนี้มีสเต็กปลาแซลมอนหรือเปล่าอยากกินมากเลยตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่เสิร์ฟให้ thank you มากน้อง โชคดีนะที่ช่วงนี้กูนอนไม่ค่อยหลับกูเลยพกยานอนหลับเก็บไว้ จอม จอมเสร็จโจร
สเต็กปลาแซลมอนมีนะครับ ไม่ทราบว่าจะรับกี่ที่ครับ
ไม่รับถามเฉย อ้าวไปเสิร์ฟสิเป็นเด็กเสิร์ฟอะใช้ลูกค้าไม่อายบ้างหรือไร
ขอบคุณค่ะ
พี่วอกเป็นอะไรเหรอคะ
อุ้ย อ๋อไม่มีอะไรหรอกจ้ะอยากมานั่งใกล้ๆช่วงนี้พี่ขาดความอบอุ่น ไปกระหายกันมาจากไหนวะนั่นน่ะ ทีนี้ก็รอให้ยาออกฤทธิ์
ใครเหรอคะ
จะอุ้ย อ๋อ ก็นี่ไงจ๊ะน้องใบหนาที่พี่พูดถึงดีนะพี่เอายานอนหลับหยอดใส่เลยหลับไปก่อนเราเลยรอดไปรอพี่หน้าร้านเดี๋ยวพี่เช็คบิลแล้วตามไปนะป้อม ป้อมไม่ <laughs> ไม่รู้จักวอกฟองฟอดซะละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้น้อง เช็คบิลด้วยกาแฟ2 แก้วเร็วๆเลยพี่จะไปดูหนังกับแฟนพี่ จัดไป
เหรอคะ
ใช่จ้ะไป
อึ้งเลยล่ะคะที่เราสองคนกินยานอนหลับแล้วไม่หลับ ที่จริงก็คือเราไม่ได้กินค่ะแท้ทิ้งไปหมดแล้ว
โอ้ยเททิ้ง
นี่ จับได้ค่ะหนังคาเขาแล้วนะดิ้นไม่หลุดแน่
ไม่รู้จักงูลอกคราบซะแล้วลาละวะ
ทำไม ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมไม่ดูแลตัวเอง บีบลอง ครีมพิษงูสูตรลดริ้วรอย ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ดูตึงกระชับ และกระจ่างใส สวย เลิศ พร้อม บีบลอง ครีมพิษงูพ่นความสวย สยบทุกสายตา